สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิป random ของช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการทำงาน มีใครได้หยุดยาว 4 วันไหมคะสำหรับท่านไหนที่จะเดินทางไปเที่ยวใกล้ไกลก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะ ยังไม่มีหัวข้อคลิปเหมือนเดิมให้ไพ่เล่าเรื่องแล้วกันนะคะ ว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไร ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เออเซลเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า และผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ไพ่เล่าเรื่อง สิ่งไหนที่ไพ่อยากจะสื่อสารกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามา ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ อาจจะมีตรงทั้งหมดตรงบางส่วน หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ เลือกรับไปแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆนะคะ สิ่งไหนไม่ดี สิ่งไหนไม่สบายใจก็ขอให้วางไว้ตรงนี้อย่านำกลับไปนะคะ ขออนุญาตสับไพ่ค่ะ ขอให้ทุกคนรับไปแต่พลังงานดีๆ และส่งมอบแต่เรื่องดีๆ พลังงานดีๆ ให้กันนะคะ สิ่งไหนที่ไม่ดีเราไม่ต้องรับเอานะ เราไม่รับเอาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครสามารถยัดเยียดหรือ บังคับเราได้นะคะ คิดดีทำดีพูดดีเลือกรับแต่สิ่งดีๆนะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ ว้าว พลังงานของ ธาตุลมธาตุน้ำ ธาตุลมธาตุน้ำนะคะธาตุลม เมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ เหมือนผ่านเรื่องราวในชีวิตมาค่อนข้างเยอะนะคะพลังงานวันนี้ เหมือน อุปสรรคปัญหาที่ผ่านมาค่ะเยอะมากๆเยอะสุดๆ <laughs> ดูสิแทบจะพรุนอะ10 ดาบ อุปสรรคปัญหานะคะเยอะมากแต่คุณก็ผ่านมันมาได้นะ คุณค่อนข้างเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้จักฮีลใจตัวเองอะค่ะ รู้จักปล่อยรู้จักละรู้จักวางนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อใช้ชีวิตต่อทำงานต่อลุยต่อ มีบางครั้งแหละที่เราก็วกวนกลับไปคิดถึงเรื่องเก่าเรื่องเดิมเนาะแต่ มันเหมือน คนที่แบบว่า สองขั้วสองอารมณ์ <laughs> เดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวสลัดตัวเองออกมาให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเป็นคนที่แบบแมนๆนะถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงขาลุยอะ ถ้าเป็นผู้ชายก็คือแมนๆตรงไปตรงมานะคะไม่ค่อยเกรงกลัวอุปสรรคปัญหาเท่าไหร่ลุยอะค่ะเป็นคน กล้าคนเข้มแข็งคนลุยเนาะเป็นเหมือนคนสองบุคลิกจริงๆด้วยมีทั้งด้านมืดและด้านสว่างนะคะ มีทั้งด้านมืดและด้านสว่าง เดี๋ยวก็เศร้า แล้วเดี๋ยวก็อ่ะไม่เป็นไรสะบัดมันทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> แต่ก็เป็นคนที่แบบแมนๆนะเป็นคนกล้าหาญ เนี่ยค่ะการเปลี่ยนแปลง คือเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณอะมันกำลังจะเกิดขึ้นนะ ชีวิตของคุณอะมันดำเนินไป คือที่ผ่านมาอุปสรรคปัญหาเยอะเนาะแต่คุณก็ เดี๋ยวก็กลับมาดึงตัวเองขึ้นเดี๋ยวก็มีเศร้าบ้างแต่คุณก็เป็นคนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเป็นคนไม่ค่อยย่อท้อไม่ค่อยเกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหานะคะ เรื่องปัญหาต่างๆตอนนี้ที่มองว่ามันจะจบแล้วอะมันหมุนไปจนถึงวาระสุดท้ายแล้วอะตอนนี้คุณกำลังวางแผนที่จะทำตัวเองใหม่ทำชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ การพิพากษามาถึงแล้ว เหมือนอะไรที่ไม่ดีอะ มันจะเปลี่ยนแปลงแล้วอะมันจะจบลงแล้วอะ ที่เศร้าๆนี่คือเรื่องของหัวใจไหมคะทุกคนใครมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์รักสามเศร้าอะไรอยู่ไหมอะ แต่มันจะเปลี่ยนแล้วนะจะเปลี่ยนแล้วนะ นี่ โอ้โห9 เหรียญ เนี่ยถ้าสลัดถ้าพาตัวเองออกจากจุดความรักความสัมพันธ์ที่มันย่ำแย่ที่มันไม่สบายใจที่มันรู้สึกเหนื่อยล้าจิตใจได้อะ ว้า ชิลมากคุณจะเป็นคนแบบสวยและรวยมากนะคะทุกคน ถ้าเป็นผู้ชายก็แบบว่า รวย นี่ จริง ไม่มีอะไรกักขังคุณได้คือคุณคิดไปเองอะว่าคุณโชคไม่ดีเจอคนไม่ดีมันเป็นจิตใจเรื่องของจิตใจนะดูสิคุณไม่ได้ถูกขังเลยอะคุณอยู่ข้างนอกอะแต่คุณกลับ เขาเรียกว่าอะไรอย่าคิดเศร้าไปเองอะไรอย่างนี้คือบางอย่างอะ คือก่อนที่เราจะเจอรักที่ดีมีความสัมพันธ์กับคนใหม่ที่ดีอะเราจำเป็นต้องจบเรื่องราวแย่ๆกับคนเก่าให้ได้ก่อนนะคะทุกคน นี่ แต่คุณต้องกล้าตัดสินใจเด็ดเดี่ยวนะคือ มองหาเป้าหมายใหม่เถอะถ้าคนนั้นไม่ดีพอคนนั้นทำให้คุณเศร้าเสียใจอะหาคนใหม่เถอะ มีตัวเลือกตั้งเยอะแยะมากมายที่เขาแบบอยากได้คุณอะที่เขาแบบว่ารอให้คุณเลือกอยู่อะ เยอะอยู่นะ เลือกใหม่เลยแม้ตอนนี้จะถูกปิดตาตามืดบอดมองไม่เห็นแต่คุณก็เลือกได้นะคุณสามารถหาเป้าหมายใหม่ได้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขล้านลาเลยสวย สวยค่ะสวยและรวยมาก ตัวเลือกก็ไม่ได้น้อยอ่ะตัวเลือกก็เยอะอยู่แล้วทำไมไปเลือกสิ่งที่เนี่ยจะลังเลทำไม คนที่เขาไม่โอเคไม่รักเรา ปล่อยเขาไปเถอะ ไม่ต้องเอาไว้แล้วนะคะ เพราะคุณจะมีความสุขอะถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic ได้อะทำไมเรื่องของความรักนี่ขึ้นไพ่มา2 วันแล้วเนี่ย ตัวเลือกคุณก็มีอ่ะดูสิ สวยจะตายสวยและรวยมากจะตายนี่ คุณจะได้เจอคนที่ดีกว่าเดิม มีอำนาจมีบารมีดูดี ดูดีกว่าเดิมอ่ะ เขาจะเป็นคน ที่จะ ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้แสงสว่าง กับคุณด้วยนะคะ เขาดูเป็นผู้ใหญ่ใจดีดู น่าเกรงขาม แล้วก็เหมือนจะเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยเนาะ จะพาคุณมีชื่อเสียงนี่ ปลูกต้นรักใหม่ไปเลยจ้าไม่ต้องสนใจคนเดิมแล้วเด้อ ออกไปพักผ่อนบ้างนะคะพักผ่อน ออกไปใช้ชีวิตเนาะถ้ามันจมมันปลักมันเศร้ามันอยู่ที่เดิมแล้วคิดถึงวนลูปอะไรเงี้ยก็ออกไปใช้ชีวิตบ้างค่ะไปเที่ยวธรรมชาติ บ้างเนาะเผื่อเราจะเจอเนื้อคู่ตอนที่เราไปเที่ยวนี่แหละ <laughs> ถ้ายังหาคน เคียงคู่หรือรู้ใจหมายถึงว่ายังไม่ใช่คนรักก็มีเพื่อนมีคนรู้ใจมี คนที่ซื่อสัตย์กับคุณอยู่นะเขาก็อยู่เคียงข้างคุณอยู่นะ อาจจะมาในรูปแบบของ ความรักใหม่คุณอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนก่อน คุณเป็นคนดูดีนะคะเป็นคนที่ดูดีอยู่แล้วเนาะ มีคนที่ซื่อสัตย์กับคุณ อาจจะมาในรูปแบบเพื่อนนะคะ นี่ เหมือนเป็นคู่ทรัพย์อะคนนี้จะมาพาคุณ หาเงินมาพาคุณทำอะไรที่มันแบบว่า เจริญงอกงามอะค่ะ นะ แล้วคุณจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระแบบไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องคิดมากนะคะ แล้วคุณจะ มีความสุขในชีวิตนะเนี่ยผู้ชายคนที่หรือคู่รักคนที่จะมาในอนาคตของคุณอะเขาเป็นคนดี เขาเป็นคนดูดี คุณต้องสลัดของเก่าของเดิมออกก่อนนะแล้วคนเก่าของคุณอ่ะเขา ก็จะแอบมองคุณอยู่แหละไม่อยากปล่อยคุณหรอก จะคอย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะคอย สับคอยขัดขวางอยู่นั่นแหละแต่เราไม่ต้องไปแคร์นะคะไม่ต้องไปสนใจนะ เดินหน้าต่อไป แล้วคุณจะเจิดจรัสนะ ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จขึ้นนะเมื่อคุณได้เจอ คนใหม่ บางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหากันมานาน มันยืดเยื้อ เราจำเป็น ต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้นะคะ เราก่อนที่เราจะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เราต้องเจออะไรที่ เขาเรียกว่าเหมือนทดสอบ เราเพื่อให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจสภาวะนั้นๆนะคะ แล้วถ้าเรา เรียนรู้เข้าใจปล่อยวางแล้วดำเนินชีวิตของเราต่อไปอ่ะ เราจะได้สิ่งใหม่ที่เพอร์เฟกต์กว่าดีกว่าแน่นอน นะคะ อยากให้เพื่อนๆกลับมา โฟกัสที่ตัวเองนะ แล้วก็ นิ่งหยุดนิ่งอยู่กับตัวเองอะ ปล่อยเขาไปค่ะ ถึงเขาไม่ปล่อยคุณคุณก็ปล่อยเขาไม่ต้องสนใจเนาะแล้วคุณจะเจอคนที่ดีกว่าเดิมแน่นอน คู่ใหม่คนใหม่ที่จะเข้ามา ทั้งดูดีภูมิฐานร่ำรวย จะพาคุณเด่นดังจะพาคุณ ไปในทางที่ดีทิศทางที่ดีอะ ใครตอนนี้ที่กำลังรู้สึก เศร้าไม่อยากเจอใครอ่ะก็แค่ออกไปพักบ้างออกไปจากที่เดิมๆบ้างไม่งั้นมันก็จะวนลูปเจอคนเดิมทำแบบเดิมจุดจบ ก็แบบเดิมนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้พลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามา ก็ ประมาณนี้ค่ะ เลือกรับไปแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆนะอันไหนไม่ตรงอันไหนไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ